บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 25 นะครับมกราคม 67 ในสมาชิกนะครับซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้ในสมาชิกนะครับเนาะก็สู้กันต่อตามกันต่อปังกันต่อในสมาชิกปั้วกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 25 ในสมาชิกนะครับเนาะโอ้โหสำหรับ เมื่อวานนี้ได้นะครับได้เฮเลยในสมาชิกเมื่อวานนี้เฮยาวเลยนะสำหรับฮานอยผมเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะ นะครับเข้า 5 รอบเลยนะครับสำหรับฮานอยนะครับ นะครับตั้งแต่กาชาดมาเลยในสมาชิกยัน VIP เลยเมื่อวานนี้เก็บทุกรอบนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมถือว่าปังไม่ไหวในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ปังแค่นั้นยังไม่พอในสมาชิกปังแค่นั้นยังไม่พอนะครับยันถึงลาวพัฒนาเลยเมื่อคืนในสมาชิกโอ้โหนะครับถ้าใครได้ติดตามรับชมทั้งสายด่วนลาวพัฒนาผมแล้วก็แนวทางสูตรนี่ในสมาชิกนะครับเนาะโอ้โหลาวพัฒนาแนวทางสูตรผมก็มาตรงๆเลยในสมาชิก7380นี่มาตรงๆเลย2ชุดเลยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับถือว่าปังปั้วไม่ไหวเหมือนกันนะครับสำหรับแนวทางสูตรทั้งแนวทาง ฮานอยด้วยลาวพัฒนาด้วยเมื่อคืนนี้นะเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะนะครับถือว่าปังยาวๆปังอิ่มเลยอะเมื่อวานนะครับพี่สมาชิกสดชื่นกันเลยสำหรับเมื่อวานนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยนะสำหรับแนวทางทั้งสองแนวทางเมื่อวานในสมาชิกนะจะหนักจะเต็มเลยสำหรับแนวทางผมนะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ พี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีนะครับเนาะนะครับเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับพี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเนาะทักทายอะไรก็ได้นะสำหรับในคอมเมนต์นะพี่สมาชิกนะครับจะได้แบบ เพื่อเวลาผมลงคลิปเนี่ย เขาจะได้เปิดการมองเห็นนะเขาจะได้แจ้งเตือนพี่ๆสมาชิกนะเวลาผมลงคลิปเนี่ยนะครับระบบจะได้ดันขึ้นฟีดนะครับไป ถึงหน้าจอโทรศัพท์พี่ๆสมาชิกเลยนะครับเนาะจะได้ไม่พลาดทั้งสายด่วนแล้วก็แนวทางสูตรผมเนาะนะครับ จะได้ไม่ตกขบวนในสมาชิกนะครับสำหรับในทางผมนะอย่าลืมสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะบางครั้งแค่กดติดตามอย่างเดียวนะบางทีเวลาลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยแนวทางปังๆเนี่ยพี่สมาชิก อาจจะพลาดได้นะครับผม อ่ะนะครับตามกันต่อนะครับสำหรับในทางวันนี้เนาะนะครับเอามาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันนะสมาชิกสำหรับ เมื่อวานว่าเป็นอย่างไรว่าปั้วยังไงนะครับ คำเตือนในสมาชิกทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางและการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางเนาะเด็กต่ำกว่า18 ปี ผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด นะครับพี่ๆสมาชิกเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนที่จะเข้าบ้านเนาะนะครับ ทัก AT ชุดนี้นะครับหรือจะเข้าตอนผมไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันจันทร์พุธศุกร์นะ ผมไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ในสมาชิกนะครับสลับสายด่วนช่วงนี้ผมก็ให้ เร็วกว่าปกตินะครับสลับในทางสายด่วนในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเร็วกว่าปกตินะแต่สำหรับในทางสายด่วนผมตอนนี้ผมให้เร็วนะครับ เปลี่ยนวิธีการให้ใหม่และสลับในทางสายด่วนนะครับ จะหนักจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยนะสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมนะครับเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้สำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะอันนี้เป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะครับเป็นมัดรวมเลยพี่สมาชิกบางคนว่า ตามน้อยไหนแล้วเบาที่อะไรประมาณนี้นะครับผมให้เป็นมัดรวมนะอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะครับผมเทียบเคียงสีน้อยมีน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อพี่สมาชิกนะครับสลับเทียบเคียงผล หน้าไลน์นะครับแต่ว่ากระชาติเมื่อวานนี่นะครับก็เก็บมาแต่กระชาติปังมาแต่กระชาติ14514นะเนี่ย4554ในกระชาติในตัวนี้เลย นะครับตัวนี้เลยในมาชิก4554มาในตัวกลับนะครับถ้าใครจะตามกระชาติหรือว่าจะชมกระชาตินะต้องทักเข้าไปในบ้านนะให้มาชิก กับเฉพาะกิจนะครับแต่ว่า หน้า พี่ยูนก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะนะครับอ่ะ มาดูหน่อยกิจเลยนะมาชิกนะอันนี้กระชาติพวกไปเลยนะ5445นะกระชาติเมื่อวานนะครับเอาขีดไว้ก่อน นะครับว่าพวกยังไงนี่กระชาตินะอันนี้กระชาติแต่ผมไม่ได้นำผลมานะครับแล้วก็มาพิเศษเลยไอ้ เฉพาะกิจเลยนะมาชิกนะครับเฉพาะกิจนี่27895นะเฉพาะกิจ5995เนี่ยในตัวเด่นนี่ นะครับมาในตัวเด่นนะมาชิก9559เนาะนะครับถ้ากลับหัวตัวนี้ก็จะมา59เนาะนี่59มาในตัวเด่นนะครับเนาะนี่ นะครับ ปังที่2นะอันนี้คือปังที่2ผมบอกทุกครั้งนะเวลา ตามแนวทางผมในตัวเด่นนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดจับคู่ได้เลยนะครับในตัวเด่นนี่จับคู่ได้เลยนะก็จะมา59นะครับ278นี่ไม่ลงเนาะนะครับ เขียนเขียวก่อนใจร่มๆนะเฮมาชิกนะเช้าๆมาเนี่ยพยายามจะอธิบายให้มันครบถ้วนนะจะได้ไม่ตกครับเขาเรียกอะไรจะได้ไม่ตกค้างเนาะนะครับแล้วก็พิเศษนะครับ พิเศษเนี่ย95373นะ95373นั่นพิเศษก็มาในชุดนี้อีกนะสมาชิกนะนี่เลยนะครับ นี่ นะครับ มา2รอบแล้วนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็มานะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็เขียวเอาขีดเขียวดูนะครับ953นะ53มาชุดนี้ตรงๆเลยในรอบพิเศษนะแล้วก็73 73ไม่ลงเนาะ นะขีดเขียวก่อน ใจร่มๆใจร่มๆนะสมาชิกนะครับ73ไม่ลงนะครับแล้วก็ปกตินะครับ661แล้วก็29นะสมาชิกปกติ661ก็29เนาะอันนี้ผมให้92นะในชุดนี้ได้สมาชิกนะครับวันก่อนก็มาในรอบปกติเหมือนกันนะ41นะวันก่อนก็มาในรอบปกติเหมือนกัน41นะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับถ้าใครกลับหัว91ก็เป็น61ก็ได้เหมือนกันนะพี่สมาชิกสลับเมื่อวานนะครับนี่29เลยนะครับ นะครับเป็นวันอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับเมื่อวานแนวทางผมนะเป็นวันอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางผมฮานอยด้วยนะครับและลาวพัฒนาด้วยแล้วก็ VIP นะสมาชิกนะครับ VIP นะครับ2 3 2แล้วก็35นะครับ2 3 2 3 5มาชุดนี้อีกนะสมาชิกนี่53นี่นะครับ53นี่มา2รอบเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะมาในตัวกลับด้วยนะครับ นี่เลย2รอบนะตัวนี้นะสมาชิกนะครับ เขียวหมดเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะ <coughs> รวมกับกาชาตินี่มา5รอบเลยนะเห็นไหมนะครับเขียวหมดเลย95 53 29แล้วก็35นะครับ5รอบเลยเมื่อวานนะครับโอ้โหปังไม่ไหวเนาะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะนะครับ โอ้โหสดชื่นเลยถ้าได้อย่างนี้นะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะไปยาวๆนี่โอ้โหนะครับเนาะนะครับ มีความสุขกันนะอย่างนี้นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเนาะสำหรับเมื่อวานสำหรับพี่สมาชิก <coughs> คนไหนที่ยังไม่มีโชคก็ยังไม่ใช่วันของเรานะสักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราในสมาชิกนะครับก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางผมนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 25แล้วเด้อสมาชิกอีกไม่กี่วันก็จะหมด เดือนแล้วนะครับสำหรับเดือนมกราคมยังไงขอให้ส่งท้าย อย่างสวยงามเลยนะสมาชิกสำหรับเดือนมกราคมผมนะครับทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะสมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมลงคลิปไปให้เลยนะครับใครยังไม่ติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตามรับชมได้เลยนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยชมก่อนตัดสินใจก่อนเด้อนะครับเนาะนะครับ อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับ อย่าลืมทักทายกันนะสมาชิกสำหรับใครที่มาใหม่แล้วก็ FC ขาประจำด้วยเนาะนะครับ ทักทายกันนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับวันที่25แล้วเด้อนะครับ ฮานอย วันนี้เนาะวันที่25เดือน1เนาะ 5/1/67 วันเวลาเร็วมากเลยนะสมาชิกนะแป๊บเดียวจะหมดเดือน มกราคมแล้วดูดินะครับผม นี่นะครับเขียนปากกาสีแดงก่อนนะครับผม นะครับ มาดูในตัวเด่นเลยนะสมาชิกนะมาดูตัวเด่นเนาะนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เด่นสายวิ่งสายรูดผมให้ตัวนี้นะครับ2กับ7นะวันนี้2กับ7 7กับ2นะแนวทางสูตรผมนะสมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับสำหรับในตัวเด่นเนี่ยวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ในตัวเด่นก็จะปลอดภัยกว่านะครับ อ่ะแล้วก็มาตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ <coughs> จับคู่เด่น2ตัว2ตัวเด่นเด้อ จับคู่เด่น2ตัวมีนะครับ21นะ23นะแล้วก็24นะครับ78นะ 79 70อ่ะนะครับอันนี้ก็แค่นี้พอนะครับอันนี้ไม่จับเบิ้ลให้วันนี้นะ2กับ7นะครับเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงในมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับอ่ะนะครับมาดูในตัวนี้ผมเลยแล้วกันนะสมาชิกสำหรับ ฮานอยวันนี้เนาะนะครับ2กับ7 7กับ2นี่จับคู่ได้เลยนะสำหรับในตัวเด่นผมจับคู่ได้เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็2 1 2 3 2 4 7 8 7 9แล้วก็70นะครับมาดูตัวเน้นผมเลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะ79 97นะสมาชิกแล้วก็2442นะอันนี้ระวัง6ด้วยเด้อนะครับระวัง6นะครับสำหรับ9กับ6นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับวันนี้ผมไม่จับเบิ้ลให้นะครับถ้าใคร ข้องใจเบิ้ลก็ดูแนวทางก่อนก็ได้ว่าเป็นอย่างไรเนาะสำหรับแนวทางนะครับว่าเบิ้ลลงมาไหมเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงสักรอบเลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับผมก็ไปตามนี้เลยวันนี้นะครับไม่จับเบิ้ลให้นะครับถ้าใครชอบเบิ้ลก็ระวังเอาแล้วกันนะครับเนาะขอโชคดีกันในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะเป็นมัดรวมนะสมาชิกสำหรับที่สมาชิกที่มาติดตามใหม่เนาะนะครับเอาแบบสะดวกเลยว่าสะดวกรอบไหนนะครับ แล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะมี3 2 4นะแล้วก็8 7 9นะแล้วก็9 7 0นะนี่เลยในชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ที่ปากกาสีแดงก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวย้อนให้รอบหนึ่งนะสมาชิก นะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้รอบหนึ่งนะสมาชิกสำหรับ สูตรแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 25 นะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะสมาชิกยังไงขอเป็นวันดีๆเนาะผมให้เด่นนะครับ7กับ2 2กับ7นะจับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยเด้อสำหรับในตัวเด่นผมแล้วก็2ตัวเด่นก็มี2 1 2 3 2 4 7 8 7 9แล้วก็70นะผมเน้นให้2 4กับ7 9นะครับระวัง6กับ9ด้วยเด้อสมาชิกระวัง6กับ9ด้วยนะครับก็ขอโชคดีกันสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะแล้วก็3ตัวเด่นก็มีนะครับ3 2 4และ8 7 9แล้วก็9 7 0นะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมเนาะนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปัวๆปังๆกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับฮานอยวันนี้เนาะขอเป็นวันดีๆในสมาชิกนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะสมาชิกแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขสำหรับแนวทางผมนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางเนาะนะครับ ถ้าเกิดจะชอบก็แค่ไว้จดไว้นะสมาชิกนะครับเนาะยังไงขอให้มานะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเนาะแล้วก็ใครที่จะเข้าบ้านนะทัก ID Line AP7789 ได้เลยได้สมาชิกนะเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายนะเข้าไปชมแนวทางในบ้านปัวปังๆกันนะเต็มที่นะครับมีทั้งแนวทางต่างประเทศด้วยนะครับ เช้ายันค่ำเลยผมส่งแนวทางในบ้านนะครับถ้าใครจะเข้าทักได้เลยนะครับ AT7789 นะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับรัฐบาลไทยนะใครที่ยังไม่ติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตามรับชมในคลิปได้เลย ชมก่อนตัดสินใจก่อนมั่นใจเหมือนเดิมนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะครับในทางจะถือว่าเดินดีนะครับสำหรับช่วงนี้ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยนะครับเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็คอยติดตามกันเหมือนเดิมนะครับในรอบวันศุกร์นะครับเนาะ ใครจะเข้าบ้านก็เวลาผมไลฟ์สดสายด่วนลาวพัฒนาก็ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเนาะเดี๋ยวนี้สำหรับ แนวทางสายด่วนผมจะส่งเร็วละสำหรับในบ้านนะครับ ผมจะส่งประมาณทุ่มต้นๆทุ่ม 15เนี่ยผมก็ส่งสายด่วนแล้วปกติผมจะส่งทุ่มครึ่งนะสำหรับแนวทางสายด่วนทีนี้ผมปรับเวลาล่นขึ้นมานะครับให้เร็วนิดหนึ่งเปิดพี่สมาชิกจะได้ไม่ตกขบวนสลับในทางสายด่วนนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับงวดที่ผ่านมาก็มาใน 73 เหมือนกันสลับ ลาวพัฒนาในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้บางทีขอบคุณทุกการตามจากพี่สมาชิกนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับพี่สมาชิกที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะทั้ง FC ใหม่และ FC ขาประจำเนาะนะครับก็เต็มที่ทุกครั้งเนาะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมนะครับก็สู้กันต่อนะสมาชิกสำหรับวันนี้เนาะนะครับอ่ะขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเนาะขอให้โชคดีกันเดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวทีนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the